อ่ะคราวนี้เราเริ่มยิงนะ ยิงตามรูที่เขียนว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวยิงตามรูที่เขียนว่าหนึ่งนะ เฮ้ย นี่มันแอร์ปะเนี่ย <laughs> ยิงทะลุแอร์ ครับ สวัสดีครับ ก็ มาพบกับผมนะครับ กับรายการแกะกล่องทิ้งนะครับ ก่อนหน้านี้เราเคย Review เจ้าตัว ไอ พี Camera ตัวหนึ่งของ Xiaomi ไปนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ Review อุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ใครหลาย ๆ คนที่ ต้องการจะติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับ จะรู้จักยี่ห้อนี้ดีนะครับ ก็คือ Hikvision นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะ Hikvision ตัวนี้นะ นี่ Hikvision นะครับ Hikvision ตัวนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าชื่อ ชื่อแบรนด์ของเขาเนี่ย อ่านว่า Hikvision หรือเปล่านะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ผมเรียกว่า Hikvision นะ ตัวนี้เลยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Hikvision นะครับ Network Camera นะครับ DS สอง ซี ดี หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม จี ศูนย์ อี ไอ นะครับ เป็น ยี่สิบแปด เป็นไม่ใช่ ยี่สิบแปด สองจุดแปด มิลลิเมตรนะครับ ก็คือเลนส์ค่อนข้าง กว้างครับ สองจุดแปด มิลลิเมตร เดี๋ยวเราจะมาลอง Review ตัวนี้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ตอนนี้เราก็จะมาแกะกล่องเจ้าตัว Hikvision นะครับ ตัวนี้เลยนะ Hikvision ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ อ่า มันก็คือตัวนี้ โมเดล DS สอง ซี ดี หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม จี ศูนย์ อี ไอ นะ เป็น สองจุดแปด มิลลิเมตรนะครับ ก็คือตัวเลนส์นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกล่องกันเลยนะ ก็ภายนอกกล่องแล้วก็เป็นกล่องสี่เหลี่ยมทั่วไปนะ นะครับ ซึ่งเอ่อก็จะพบว่ามันฟีเจอร์หลักๆของมันนะครับ ก็จะมีการ waterproof นะครับ ก็คือกันน้ำนะครับ แล้วก็ มีการกันกระแทกในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มีโหมด ไอ อาร์ นะครับ ก็คือ สามารถปรับแสงกลางวันกลางคืนได้นะ แล้วก็ เอช ดี วิดีโอ นะครับ ก็คือบันทึกเป็นระบบ เอช ดี ได้นะ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ภายในกล่องครับ เปิดมาก็จะพบสติ๊กเกอร์เพจนะครับ สติ๊กเกอร์สำหรับ เพจนะครับ ว่าเจาะตะปูตรงไหนหรืออะไรยังไงเนี่ยนะครับ เป็น drill template นะ เป็นสติ๊กเกอร์นะครับหนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็ manual นะ เป็น Quick Start Guide นะครับ เป็น guide manual อีกหนึ่งอันนะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ มันคืออะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวไปดูกันนะว่ามันคืออะไร นะครับ แล้วก็มีตัวขาเหล็ก น่าจะเป็นตัวไขควงนะครับ ไขควงหัวพิเศษของ เจ้า เจ้าตัวกล้องนะครับ อีกอันนึงนะครับ แล้วก็มีน็อตให้นะครับ น็อตสำหรับยึด ตะปูเป็นปุ๊ก เป็นปุ๊กแบบกลางออกมาได้นะ เป็นปุ๊กกลางมาได้นะสามอันนะครับ แต่ภายในนะครับ อ่า หลังจาก ภายในนะครับ ก็จะมีตัวนี่ครับ กล้องของเรานะครับ แกะกล้องออกมานะ กล้องของเราเป็นอย่างนี้ ชึบชึบชึบ มึงมาพร้อมสายเลยเนาะ มาพร้อมสายนะเป็นกล้อง Hikvision นะครับตัวนี้เลย นี่นะครับ อ่า มันจะมีสายยาวนะครับนะสายก็คือช่องสายนะครับก็จะเป็นสายแลนอย่างนี้ นี่เป็นสายแลนอย่างนี้ นะครับเป็นสายแลนอย่างนี้แล้วก็ มีสายไฟให้ด้วยนะครับมีสายไฟให้ด้วยกรณีไฟไม่พอนะกรณีเราใช้ไฟนะไม่ใช่ไฟไม่พอ กรณีเราจะใช้เป็นไฟฟ้าแทนสายแลนนะ อันนี้ก็ปิดไปนะแล้วก็เป็นสายแลนอย่างนี้ นี่สายแลนอย่างนี้นะครับ โอเค นี่คือคร่าวๆนะครับของตัว กล้องนะครับของตัวกล้องนะครับนี่ ก็คือน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะเวลาติดตั้งมันต้อง ติดตั้งค่อนข้างผมดูแล้วน่าจะติดตั้งยากพอสมควรนะ อืมโอเคครับนี่คือคร่าวๆของตัวอุปกรณ์เรานะครับ อันนี้ผมเข้าใจคร่าวๆอย่างนี้นะเดี๋ยวนะ ลองแกะดูก่อนนะว่าใช่ใช่อย่างที่ผมคิดหรือเปล่า อืม โดยข้างในมันจะมีอ่า น่าจะเป็นการใส่สายลงไปนะใส่แลนลงไปนะครับแล้วก็ ล็อกล็อกไว้นะครับล็อกงี้ แล้วก็อีกฝั่งก็เป็น อ่า อีกฝั่งก็จะยึดอย่างนี้นะครับยึดอย่างนี้เพื่อปิดนี่ เพื่อปิดอย่างนี้ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็น เพื่อกันน้ำครับกันน้ำไม่ให้เข้าครับ เพื่อให้สายแลนไม่ไม่ชื้นแล้วก็กันน้ำไปในตัว ใส่ยากนะ ผมใส่ดูคร่าวๆก่อนละกันเป็นไว้อย่างนี้ ใส่ดูคร่าวนะครับเป็นอย่างนี้ หลักการน่าจะเป็นอย่างนี้นี่นี่ ครับ แต่ต้องใส่ไอ้แหวนนี่เข้าไปด้วยนะโอลิงเข้าไปด้วยเพื่อกันน้ำนะครับเฉพาะตัวสายแลน ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ผมนะว่าน่าจะใส่ด้านนี้มากกว่านะ ใช่หรือเปล่านะไม่แน่ใจ ลองใส่ ใช่น่าจะเป็นฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้ เพื่อให้แน่นนี่ ก็จะเป็นหลังนี้นะหลักการ ของการใส่นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปลองทดสอบเจ้าตัวนี้ดูนะว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็วิธีการใช้วิธีการเชื่อมต่อกับ คอมพิวเตอร์ของเราทำไงบ้างนะครับไป
อ่าครับ คราวนี้เราก็จะมาดูสเปคของเจ้าตัว Hikvision นะครับ ตัวนี้นะครับ ดี เอส สอง ซี ดี หนึ่งหนึ่งสองสาม จี ศูนย์ อี หนึ่ง นะครับ ตัวที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นตัวนี่ครับ สองจุดแปด มิลลิเมตรนะครับ ก็คือเป็น fix lens ตัวนี้นะ ก็คือเราไม่ได้ซื้อตัว สี่มิลลิเมตรนะครับ แต่คือรุ่นนี้มันมีทั้ง สอง และ สี่ นะครับ สอง และ สี่มิลลิเมตร ก็คือ ยิ่งมิลลิเมตรน้อยนะครับ ในตัวเลนส์เนี่ย มันก็จะยิ่งได้ภาพที่ค่อนข้างกว้างกว่านะครับ ครับคราวนี้เรามาดูสเปคกันคร่าวๆนะครับ สเปคของเจ้าตัวนี้นะครับก็คืออมันจะใช้เซนเซอร์นะครับ ภาพเป็น ซีมอส ปกติเลยครับ ขนาดอยู่นี่ครับหนึ่งทับสองจุดแปด นะครับ นี่คือขนาดของ เซนเซอร์นะครับ ต่อไปนะครับ สามารถรองรับภาพได้สูงสุดนะครับ ก็คือเป็น Full เอช ดี นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับ สามสิบ frame rate นะครับ สูงสุดนะครับที่มันสามารถบันทึกได้นะ แล้วก็มีขนาดเลนส์สองอันแบบที่ผมว่าไปนะครับ รองรับระบบ ที ดี ดี เอ็น อาร์ ด้วยนะครับ แล้วก็ ระบบอินฟราเรดนะครับ ไปไกลได้ถึง สามสิบ เมตรนะครับ หลังจากนั้นก็จะดูมืดๆไปหน่อย รองรับระบบกันน้ำก็คือ ในมาตรฐาน ไอ พี หกเจ็ด นะครับ แล้วก็ ไอ เค สิบ นี่ผมไม่แน่ใจคืออะไรนะ <laughs> อันนี้คือสเปคคร่าวๆนะครับ นี่ครับ ก็สเปคคร่าวๆที่ดูกัน อ่า อย่างอื่นที่จะให้ดูก็ น่าจะเป็นเรื่องของการที่เจ้าตัวนี้ครับรองรับ เอ่อ เอช สองหกห้า นะครับ เป็นการ encode encode ไฟล์ออกมาเป็น เอช สองหกห้า นะครับ ซึ่งก็จะได้ การ ไฟล์ที่ไฟล์ภาพที่ค่อนข้างเล็กกว่าไฟล์ ที่ไม่มี encode ตัวนี้นะครับ อ่า ครับ นี่ครับ แล้วก็สามารถในระดับ mainstream นะสามารถ เอ่อ สามสิบ frame rate นี่ครับ ที่มันเขียนไว้เมื่อกี้นะ แล้วรองรับถึง หกสิบ เฮิร์ตซ์เลยนะ ในส่วนอื่นนะครับ ก็ จะมีเรื่องของโปรโตคอลที่รองรับนะครับ อันนี้ผมไม่ได้อ่านเนาะ แล้วแต่ว่าใครจะไปใช้โปรโตคอลไหนบ้างนะ ส่วนใหญ่เราก็จะมาใช้ที่ เอช ที ที พี นะ หรือว่า ที ซี พี ขีด I slash ไอ พี เนี่ยที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ที่รองรับก็ขึ้นตามนี้นะ ได้ทั้ง Chrome ไอ อี Firefox แล้วก็ Safari นะครับ แล้วก็สามารถรองรับตัวซอฟต์แวร์ Client นะครับ ทั้ง ตัวนี้นะครับ เนี่ยตัว สี่พันสองร้อย ห้าพันสองร้อย สี่พันห้าร้อย นะครับ ของ Hikvision ได้หมดนะครับ ที่เหลือนี่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เป็นคร่าวๆนะครับ ไม่แน่ใจ ในตัวในส่วนของ power นะครับว่าสามารถรองรับสายแลนใน รูปแบบ พี โอ อี ได้นะ ก็คือเป็นมาตรฐาน แปดศูนย์สองจุดสาม เอ เอฟ นะครับ คลาสสามนี่ครับ ในส่วนถ้าเกิดเราใช้สายแลนนะครับในการ ในการเลี้ยงไฟให้กับตัวกล้องนะ ครับ ฉะนั้นก็ต้องไปดูที่สวิตช์ว่ามีมาตรฐานเดียวกันด้วยหรือเปล่า หรือว่า ไม่ไม่สูง เอ่อ ไม่ ไม่ต่ำไปกว่านี้ โอเค นี่คือทั้งหมดคร่าวๆของสเปคของมันนะ
ครับ ก็เราก็จะมา Review เจ้าตัว นี่เลย Hikvision ตัวนี้นะ Hikvision ตัวนี้นะ โมเดลค่อนข้างยาวนะ ผมขี้เกียจอ่านซ้ำนะ ก็เดี๋ยวเราจะลองลองลองมา Review เจ้าตัวนี้ดูนะครับว่ามันจะทำอะไรได้บ้าง ซึ่งก่อนจะไป Review เนี่ยผม ก็จะมาบอกวิธีการติดตั้งก่อนนะ ว่าเวลาไปติดตั้งตัวมันทำยังไงนะครับ ก็คือเราต้องขันเนี่ยครับ ขันไอ้ตัวเนี้ยออกนะ ขันเจ้าตัวนี้ออกนะ ทั้งสามอันเลยนะ แล้วก็ด้านล่างด้วยนะครับ ด้านล่างก็คือจะมี น็อตด้านล่าง ซึ่งผมขันออกไปแล้วนะ มันก็ทำให้มันเอาออกมาอย่างนี้ได้นะครับ ออกมาอย่างนี้ได้ หลังจากตรงนี้เนี่ยก็มันก็จะมีให้ขันอีกอันหนึ่งก็คือน็อตตัวนี้นะ น็อตตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ ชุบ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 อ่ะ จะให้ดูใกล้ๆนะครับอ่ะ มันจะมีน็อตน็อตตัวนี้ตัวหนึ่งนะน็อตตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ ที่เราต้องขันออกอีกทีหนึ่ง เพื่อทำให้ไอ้ตัวเนี้ยมันหลุดออกจากกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ค่อย mark จุดนะครับ mark จุดที่ ที่ตัวสติกเกอร์นะครับ ด้านหลังแล้วก็ ยิงปุ๊กนะครับลงไปนะครับ แล้วก็ไปเจาะรูสามรูนะครับ เจาะรูสามรูแล้วก็ขันน็อตเข้าไปนะครับ ยิงปุ๊กแล้วก็ขันน็อตเข้าไปนี่ก็คือยิงเจาะสว่านเข้าไปแล้วก็ขันน็อตเข้าไปตามสามรูมันก็จะยึดกับตัวอุปกรณ์เรานะครับ แล้วตัวนี้มันจะ สามารถปรับปรับได้นะครับ ปรับได้ปรับตำแหน่งได้นะครับนี่ ปรับตำแหน่งปรับตำแหน่งได้นะครับ โดยจริงเราไปปรับจากกล้องก็ได้นะ ตรงนี้คุณจะเห็นว่ามันจะมีซองไอ้นี่อยู่ด้วยนะซองกันชื้น ซึ่งระมัดระวังนิดนึงนะครับ ระวังอย่าให้มันแตกนะ ก็เดี๋ยวเราเอา ปิดเรียบร้อยก่อนดีกว่า คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองกันที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัว สายของเราเนี่ยนะครับว่ามันจะทำงานได้ไหมนะ โดยมันจะมีข้อเกี่ยวอยู่นะครับ ข้อเกี่ยวอยู่ตรงนี้นะ ซึ่งเรามาวางไปตรงนี้ได้นะ เรามาสอดไปตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ เพื่อให้มันติดกับเดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ติดอยู่ดีนะ เนี่ยเพื่อให้มันติดกับเจ้าตัว ตัว ฐานนะครับ ไม่ให้มันไอ้นี่มากนะครับ ให้มันโดดขึ้นมามากนะ เวลาไปยึดกับผนังนะ ไม่ให้มันโดดขึ้นมามากนะ โอเค อันนี้ก็คือหลักการมันนะ คราวนี้เราก็จะมาลองทดสอบเสียบสายแลนนะครับ กับอุปกรณ์ เดี๋ยวเรามาลองดูก่อน นี่ผมก็เอาสายแลนนะครับ มาเสียบกับตัวตัวนี้นะครับ ตัวไอ้นี่ของมันเนี่ยปึ๊กอย่างนี้ อืม แล้วก็ไปเสียบกับ ช่อง พี โอ อี สวิตช์ของเรานะครับ อืม ก็มันก็จะทำงานนะครับ โดยสวิตช์เรามันก็จะบอกว่าตอนนี้มันทำงานแล้วนะครับ คราวนี้เราเรามาดูว่าตัว อุ้ย <laughs> ผมลืมไปว่าถอดน็อตไป เดี๋ยวขันน็อตให้แน่นก่อนนะ วิธีขันก็ใช้เจ้าตัวอุปกรณ์ที่มันให้มานะครับ ขันเข้าไป เดี๋ยวผมจะนำไปติดตั้งอีกทีหนึ่งให้ดูนะว่าติดตั้งยังไงนะสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้นะ ซึ่งติดตั้งไม่ยากเท่าไหร่นะครับ มันจะยากยากตรงงานช่างเลยนะ อันนี้ครับเสียบสายแลนเรียบร้อยนะครับ ไฟเข้ามาแล้วนะ ไฟวิ่งเข้ามาแล้วนะ ครับสำหรับเจ้าตัวอุปกรณ์นี้นะครับ มันเขียนว่า ไอ พี default ของมันก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหกสี่ นะ เราก็จะเข้าไปในเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไป หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหกสี่ นะ ซึ่งก็จะเข้าได้เลยนะ ซึ่งก็จะเข้าเลย แต่พบว่า your browser is not supported มันขึ้นมาอย่างนี้นะ แสดงว่าต้องทำอะไรก่อนนะ ตอนนี้ผม connect และ input address ไปที่เบราว์เซอร์แล้วนะครับ แต่พบว่าใช้ไม่ได้นะ same subnet อ๋อ เขาบอกว่าต้องตั้งคอมพิวเตอร์เรานะครับ และคาเมล่าเราให้อยู่ใน subnet เดียวกันนะ ให้อยู่ใน subnet เดียวกันก่อนนะครับ ซึ่งเจ้าตัว Camera นะครับ มันจะเป็น ดี เอช ซี พี default นะครับ For camera enable the D H C P default you need you use S A D P software search the uh, ไอ พี address นะครับ อืม อ่านะ อ๋อ มันบอกว่าไอเดี๋ยวนะครับ คราวนี้มาที่หน้าจอก่อนแป๊บนึงก็คือตอนเนี้ยเจ้าตัว เจ้าตัวเบราว์เซอร์ของผมเนี่ยมันไม่รองรับนะครับ ก็คือตัวไอตัว Google Chrome ไม่รองรับนะ มันมันแนะนำให้ใช้ไปที่ ไอ อี นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะใช้เป็น ไอ อี แทน Internet Explorer นะครับ แทนที่นะครับ แล้วก็ใส่ address เมื่อกี้เข้าไปนะ ใส่ address เมื่อกี้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ก็เราก็จะใส่ address เมื่อกี้เข้าไปนะครับ หนึ่งจุดหกสี่ นะครับ ปึ๊บ ก็จะเข้าสู่หน้าของมันได้นะครับ แล้วมันหลังจากเข้ามาครั้งแรกมันก็จะให้ใส่ password เลยนะ เรา มันจะให้ใส่ password แล้วก็ confirm password นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงผม allow ตรงนี้ก่อน ก็เดี๋ยวผมจะใส่ password เข้าไปนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขอ cut ขั้นตอนนี้ไปก่อนนะอันนี้มันไม่ให้นะครับ อืมผม คราวนี้ผมลองใส่ password ไปแล้วนะครับเอ่อมันแนะนำให้ใส่ secure question configuration อีกก็คือใส่ คำถามแล้วก็คำตอบสำหรับการลืม password นะ ซึ่งมันก็มีคำถามให้เลือกหลายคำนะ เดี๋ยวผมก็ขอใส่ใส่เข้าไปก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยว ว่ากันอีกทีนะ เดี๋ยว ก็มีหลายคำถามนะครับ ครับ เมื่อใส่คำถาม เข้าไปเรียบร้อยก็จะเข้าเข้าหน้าใช้งานแล้วครับซึ่งตอนนี้ก็เห็นแล้วนะว่ามันใช้งานได้แล้วนะ ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมหันไปให้ดูหน้ากล้อง เอากล้องหันหาผมเนี่ยโอ้เดี๋ยวมันผิดด้านนะ แต่ว่ากล้องมันใช้ได้แล้วนะ แต่ว่ามันไม่ไม่โชว์ไฟอะไรเลยนะ ตัวกล้อง Hikvision ตัวนี้นะ มันไม่มีไฟอะไรโชว์นะ ซึ่งเลนส์นะครับ เลนส์ยี่สิบเอ่อ ยี่สองจุดแปดมิลลิเมตรเนี่ย ก็จะทำให้เห็นว่ามันค่อนข้างวายนะ มันค่อนข้างวายเทียบกับกล้องจากมือถือที่ผมถ่ายให้ดูนะ เห็นไหม จากหน้าจอมันจะค่อนข้างวายมากนะ ภาพจะวายมากๆนะ ก็เดี๋ยวผมลองเนี่ยเห็นเห็นชัดๆว่าภาพวายเนี่ย ภาพวายมากๆนะ ภาพวายมากๆนะ ภาพค่อนข้างวายนะ คืออันนี้ผมหันไปให้ดูตัว ตัวห้องนะครับ เห็นไหมว่ามันจะวายมากๆนะครับ เห็นไหมครับ ภาพจะค่อนข้างวายมากๆนะ เห็น ทุกอย่างได้ค่อนข้างชัดนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวตอนนี้คือใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเหลือแค่ติดตั้งอุปกรณ์นะครับ แล้วเราก็จะลองทดสอบ ก็คือผมจะบันทึกหลังจากติดตั้งเสร็จก็จะดูว่าภาพที่ได้มานะเป็นไงบ้างนะครับ ช่วงช่วงเช้าช่วงคืน หรือว่าช่วงไหนเนี่ยเป็นไงบ้างนะ ซึ่งตอนนี้อุปกรณ์เนี่ยก็ ยังไม่สามารถ เดี๋ยวนะผมแป๊บนึงนะ ผมขอดูทีหนึ่งว่าตัวอุปกรณ์มันทำอะไรได้บ้างครับ ก็คือตอนนี้ตัวอุปกรณ์เนี่ยมันไม่สามารถบันทึกหรือว่าทำอะไรได้เลยนะ นะครับก็จะเหมือนกับกล้อง Hikvision ทั่วไปนะครับ ก็คือมันจะมีโหมดต่างๆ ก็คือโหมดแรกเลย Live View นะ Live View ที่เราเห็นก็คือ Live View นะครับ แล้วก็ไม่สามารถ ไม่สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ เพราะว่าไม่มีโหมดบันทึกในตัวเองครับ ก็คือต้องใช้อุปกรณ์ อื่นช่วยบันทึกนะ ก็คือต้องมี เอ็น วี อาร์ นะครับ ตัวอุปกรณ์ประเภท เอ็น วี อาร์ นะครับ ในการช่วยบันทึกนะครับ ซึ่งอาจจะใช้ตัวอุปกรณ์อื่นนะครับ มาช่วยบันทึกมันนะครับ แล้วก็ configuration นะครับ configuration นะครับ ก็จะมีแค่ปรับเรื่องของ system นะครับ เรื่องของ system นะครับ manage maintenance นะครับนี่ก็มีแค่ปรับเรื่องพวก user management นะครับ network นะครับ แล้วก็วิดีโอ audio นะครับ แล้วก็ storage นะครับ storage ซึ่งตอนนี้ไม่สามารถบันทึกลงไปได้นะ ไม่สามารถบันทึกลงไปได้ นะครับเนี่ย storage storage มันไม่สามารถบันทึกได้นะครับ เนื่องจากอุปกรณ์บันทึกด้วยตัวเองไม่ได้นะ และสามารถมีโหมด Event ก็คือบันทึกเฉพาะอะไรที่มันเคลื่อนไหวนะครับ ผ่านหน้ากล้องมาก็จะบันทึก อะไรที่ไม่เคลื่อนไหวก็จะไม่บันทึกนะครับ แล้วก็ Image ตัว Image ก็คือบันทึกภาพเป็นช็อตๆได้นะครับ แล้วก็มีการปรับแสง ปรับสีอะไรได้นะ ส่วนใหญ่ผมจะตั้ง default ไว้นะ เพราะว่า ไม่แน่ใจว่า ไอ้พวกนี้มันภาพเวลาเปลี่ยนแสงเปลี่ยนสีแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะ โอเค ส่วนในส่วนของ resolution ก็จะเห็นว่ามันสามารถตั้งได้ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ ก็คือ Full เอช ดี เลยนะ สามารถตั้งได้สูงสุดคือ Full เอช ดี เลยนะ สำหรับวิดีโอนะครับ แล้วก็ Quality ภาพสามารถตั้งเพิ่มมากกว่านี้ได้อีก แล้วก็ Frame Rate สูงสุดคือ ยี่สิบแปด นะครับ Frame Rate นะครับ แล้วก็ ตัว Bit Rate นะครับ สามารถตั้งได้ถึง แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะครับ Bit Rate นะ แล้วก็ Encoding นะครับ สามารถตั้ง เอช จุดสองหกสี่ กับ เอช จุดสองหกห้า ได้นะครับ ซึ่งทำได้สุดยอดมากนะ ตอนนี้ก็ทั้งหมดก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้ ครับก็เราก็จะมา บันทึกอุปกรณ์นะครับ ลง ลงเจ้าตัวอุปกรณ์ที่ผม ต้องการจะบันทึกนะ ก็คือ ตอนนี้ผมจะนำ เอ็น เอส ที่บ้านนะครับ มาเป็นตัวเก็บบันทึก ตัววิดีโอตัวนี้ไอตัวกล้อง ซี ซี ที วี เนี่ยนะครับ เพื่อเอาไว้ดูย้อนหลังนะครับ ซึ่งผมก็ใช้เป็น เอ็น เอส นะครับ ของ Synology นะ เป็น เอ็น เอส Syno นะครับ ก็ ตอนนี้ผมทำการบันทึกไว้เรียบร้อยแล้ว ก็คือ add เจ้าตัว เจ้าตัว ซี ซี ที วี ตัวนี้เข้าไปในอุปกรณ์ของผมนะครับ โดย ผมก็จะเก็บไว้เป็นอย่างนี้ครับ ไว้เป็นอุปกรณ์ในการบันทึกนะครับ ซึ่งสามารถเข้ามาดูย้อนหลังได้นะ ตอนนี้ก็สามารถเข้ามาดูย้อนหลังได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับ สามารถเข้ามาดูโดยผมใช้ผ่านไทม์ไลน์เข้าไปดูนะ ก็จะดูได้ว่าอุปกรณ์ผมนะครับ บันทึก ตอนนี้ไว้กี่วันได้วันไหนบ้างนะครับ ซึ่ง ตอนนี้มันทำการบันทึกได้ ผมตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยกิกนะครับหนึ่งร้อยกิก โดย ไม่ให้เกิน limit นี้นะก็คือพอ พอครบหนึ่งร้อยกิกมันก็จะทำการเขียน rewrite ทับลงไปนะครับสำหรับอุปกรณ์นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะนำอุปกรณ์ของผมเนี่ยไปติดตั้งนะครับแล้วก็ลองดูว่าภาพที่ได้นะครับจากการถูกบันทึกเก็บไว้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ ทั้ง ตอนช่วงเช้าช่วงกลางคืนนะครับแล้วก็ ภาพที่ได้จะเป็นไงบ้างนะเราไปดูกันครับครับ ครับก็เดี๋ยวเราก็จะไปทดสอบนะครับการติดตั้งอุปกรณ์นะครับก็คือตัว ซี ซี ที วี ตัวนี้นะลองไปติดตั้งดูนะครับแล้วก็ลองเปิดดูว่า ภาพที่ได้ออกมาจะเป็นยังไงบ้างนะครับหลังจากไปติดตั้งแล้วนะครับก็คือผมจะไปติดตั้งบริเวณหน้าบ้านนะหน้าบ้านผมเองนะ ก็จะไปดูว่าภาพหน้าบ้านจะเป็นยังไงบ้างสิ่งที่ต้องเตรียมมาก็คือไอ้ตัวนี้ครับที่อยู่ในกล่องก็คือตัว template นะครับตัวเจาะ เจาะรูน็อตนะครับ template แล้วก็ตัวน็อตเองนะครับ แค่นี้นะครับแล้วก็ มีตัว นี้อันหนึ่งสำหรับขันตัวกล้องนะครับออกมานะครับเพื่อเอาตัวฐานเนี่ย ไปติดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูวิธีการติดตั้งกันครับไป นะครับก็เดี๋ยวเราจะลองติดตั้งนะครับก็คือเดี๋ยว ผมก็จะเอาตัวเนี้ยตัวอุปกรณ์เนี่ยมาเทียบกับไอ้ตัวนี้นะ ก็คือเดี๋ยวจะลองไปลองวัดดูว่าจุดไหนที่เราจะเหมาะสมนะครับก็ให้ลองเสียบสายดูก่อนนะ ลองเสียบสายแลนนะครับแล้วก็ลองเปิดด้วยโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาหน่อย ก็ผมก็ลองเช็คผ่านแอปพลิเคชันนะครับ นะครับก็ เดี๋ยวเราจะลองเช็คดูว่าภาพที่ได้เป็นไงก่อนนะแล้วก็เหมาะสมแล้วเราก็จะติดสติกเกอร์ลงไปแล้วก็เอาตัวเนี้ยมาติดตั้งนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเลย อืม ตรงนี้อ่ะโอเคตรงนี้ เราจะติดกันตรงนี้นะ เราดูก่อนว่า ตำแหน่งนี้นะครับ โอเค โอเคเรียบร้อยเราก็จะวัดเป็นตำแหน่งนี้นะ เดี๋ยวเราจะติดตั้งกันตรงนี้นะครับอ่ะ เอาถือกล้องก่อนครับท่านนึงครับสักครู่ครับ เราก็จะแปะ template ลงไปก่อนนะ แปะสติกเกอร์ template ลงไปนะ ในตำแหน่งที่เราได้วัดไว้นะครับ ก็ถ้าเกิดสติกเกอร์มันกลับหัวกลับหางก็ไม่เป็นไรนะอยู่ที่เราความเหมาะสมกันเลยนะ ปึ๊บอ่ะโอเค โอเคเรียบร้อยครับเราก็ได้จำตำแหน่งยิง ยิงน็อตแล้วนะยิงน็อตแล้วเราก็ยิงน็อตก่อนเลย เริ่มแรกเราก็จะยิงน็อตก่อนเลย อ่ะคราวนี้เราเริ่มยิงนะ ยิงตามรูที่เขียนว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวยิงตามรูที่เขียนว่าหนึ่งนะ เฮ้ยนี่มันแอร์ป่ะเนี่ย <laughs> ยิงทะลุแอร์ อ่ะโอเคเรียบร้อย นี่คือเสร็จแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาสายนี้นะครับทะลุฝ้าไป ก็เดี๋ยวผมจะเจาะรูฝ้านะครับแล้วก็หยอดเข้าไปนะ แล้วก็ให้ไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งนะของ ของเอ่อภายในบ้านนะอ่ะ อันนี้ในส่วนของการติดตั้งกล้องก็เรียบร้อยนะส่วนอันนี้ก็แล้วแต่ว่าบ้านใครจะติดยังไงนะ ก็เดี๋ยวเรา ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ดูทีว่าผมติดตั้งยังไงนะแบบไหนบ้างนะโอเค นี่ก็จบแล้วครับสำหรับการติดตั้งกล้อง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ